ระบบแบบ ปิด อ่ะมันไม่ปิดว่ะ
ทำไมพี่
ปิดอ๋อมันไม่ได้ล็อกลืมไป
เอาละครับผมเอาด้วยนี่ก็สวัสดี โอ้ โหสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอากงอาม่าอามงอาหมวยอาสาอาเอิม
เฮ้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 
ตึงตึงตึงอาตึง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 
เฮ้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 
ตึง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  สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็พี่อู๋นะครับผมจะพาช่องอู๋จุน X2 ช่องเกมของเรานะครับผมไปบุกสตูดิโอนะครับผมยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับประจำขอนแก่นนั่นก็คือพี่ BIKII เอก อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาเช็คให้หน่อยนะโอเคนะครับผมเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราก็จะแว้นมอไซค์ไปแล้วกันนะ
แล้วฟังไปด้วย
ได้นะผมไปด้วยก็ได้2 วันนี้ผมนอนไปแค่3 ชั่วโมงเองวันนี้คือผมแบบเหนื่อยมากนะครับเพื่อนๆนะแต่ไม่เป็นไรฮะผมนัดพี่บิ๊กไว้แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปหาพี่บิ๊กกันจะออกไปนะลูกกังฟูต้องเข้าห้องก่อนนะลูกฟูมานี่ลูกมา ฟูมา ไปเดี๋ยวเราก็จะเอาของเก็บไว้นะครับอันนี้เป็นกระเป๋านะฮะมอไซค์พี่เอาไว้เก็บโทรศัพท์นะครับ มา พี่เมย์ขึ้นมา Come on โอเคครับผมเดี๋ยวฟังเครื่องพี่นะครับมอไซค์คันนี้นะฮะ สุดยอดมากที่บอกเลยมีรถไม่ขับครับผมโอ้ยหนักมีรถไม่ขับครับผมโอ้ยหนักเลยจะล้มโอเคเพื่อนๆครับ อุ้ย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 เดี๋ยวนี้จะไปกับน้องฟวงแล้วก็พี่เมย์นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็จะขับไปที่บ้านพี่บิ๊กกันเลยดีกว่าครับผมมาเดี๋ยวขอขับกันผม let's go ก็ระยะทางนะครับผมของบ้านพี่บิ๊กที่อยู่ห่างกับพี่นะครับประมาณ10 นาทีนะครับเดี๋ยวพี่อู๋ขอขับรถไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะไปครับผม let's go โอเคตอนนี้ก็ได้จะถึงแล้วนะครับเพื่อนๆนะ บ้านพี่บิ๊กก็มืดๆหน่อยเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เอ้ยเหมือนมีคนมา เอ้ยเหมือนเจอ แนน ว่าไงสาวน้อย เฮ้ยจ๋า ว่าไงจ้าผู้สาว บิกกี้เอ๊ะ
โคตร timing อ่ะขับรถมาถึงพอดีอ่ะ
ใช่ ยังไม่เก็บบ้านเลย
ไม่เป็นไรชิวๆ
กันแบบ
โอเคตอนนี้เราก็ถึงสตูดิโอพี่บิ๊กแล้วนะครับนี่ฮะโอ้โห อันนี้แบบว่าโอ้โห ยืมรถใครมาครับเนี่ย
เช่ามาครับ
บ้าบอนี่ครับผมก็ รถ BM เนาะโอ้โห
ขับไปซื้อแคนตาลูปจากแคนาดามา
โอ้โห
ลูกละหมื่นชิวๆเดี๋ยว
ลูกละหมื่น
ครับ
ไว้จะทำให้กิน
เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อยดิพี่บิ๊ก นี่ เบนซ์คันนี้นะฮะขอบกระจกนะครับผมรีวิวกันแบบมืดๆนะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับผมมีเก้าอี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็มีพวงมาลัยด้วยนะโอ้โห มีแอร์ด้วยนะครับระบบไม่ใช้พัดลมนะครับวันนี้
คันนี้ไม่ได้ซื้อรถมานะซื้อพวงมาลัยครับแถมรถ
โอ้โห แตะไว้ลูกจะได้มีบุญถือได้นะขอหวยเยอะ
โชว์
สวยงามมากสวยงามมาก
ระบบแบบ ปิด อ่ะมันไม่ปิดว่ะ
ทำไมพี่
ปิดอ๋อมันไม่ได้ล็อกลืมไป
เดี๋ยวพี่บีก็จะใช้พลังจิตโชว์นะครับทุกคน
เฮ้ยลูก
รู้ระวังรถนะครับต้นตาลไม่ได้ครับมา
อ๋อมันไม่ปิดอ่ะมันต้องล็อกแล้วอ่ะล็อก
เอาจากพี่อู๋ไว้ <laughs> โอเคนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับผมสตูดิโอที่พี่บิ๊กใช้อันนี้ใช้ตั้งแต่เป็นสตรีมเมอร์นานมาแล้วนะครับก่อนจะเป็นยูทูบเบอร์อีกนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพี่จะพาไปแบบว่าบ้านจริงๆของพี่บิ๊กนะแต่อันนี้มาแบบว่าต้นกำเนิดก่อนของตำนานนะฮะว้าวนี่อันนี้ไดโนเสาร์อันนี้อะไร
อันนี้ คือ
คือ หมี <laughs> หมีเอ่ยอันนี้น้องต้นตาลนะครับผมลูกของพี่บิ๊กแล้วก็พี่แนนนะครับเพื่อนๆนะไปเข้าไปข้างในก่อนลูก
จะบอกว่าที่นี่เปิดธรรมดาไม่ได้นะต้องใช้ระบบมือเปิด
โอ้แล้วผมมือทำไมอ่ะ
ต้องแบบนี้
อ๋อ
นี่
จริงเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
นี่แน่จะบอกว่าไม่ธรรมดา
ล้ำไหมที่บ้านมีไหม ไม่มีนะที่บ้านไม่มี
แสดงว่ามันหลวมนะเนี่ยแสดงว่ามันหลวมแล้วเวลาปิดล่ะ
ใช่ใช่มัน ปิดได้เลยปิดสวิตช์ได้
ปิดก็ปิดเลย
อ๋อปิดก็ปิดสวิตช์เอาเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆเรามานะฮะเดี๋ยวเรานะครับจะไปกินเนื้อย่างกันนะครับก็เดี๋ยวจะพารีวิวกันแบบครบวงจรเลยนะครับพอเราเข้ามานะครับทุกคนคงอยากเห็นหน้าสตูดิโอเลยก็อยู่กันแบบว่ากองโจรกันแบบนี้เลยนะครับผมนี่ น้องต้นตาลก็จะมีของเล่นด้วยนะครับเพื่อนๆนะไฟแมนนวลดับชิบหายแล้วเปิดไฟให้หน่อยครับ อันนี้ไปดูเรียนทีนึงเวลาเปิดไฟ แล้วก็จะมีสไลเดอร์ใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเตรียมเคลียร์สตูนะครับย้ายไปสตูใหม่ด้วยนะครับผมโอเคมีอาหารแมวด้วยนะเพื่อนๆนะน่าจะเลี้ยงแมวนะครับทุกคนก็อาจจะไม่รู้ว่าพี่บีเขาก็เลี้ยงนะฮะ เอาละเพื่อนๆนะครับผมอันนั้นมันเป็นโซนด้านหน้านะครับพอเราโซนเข้ามาอีกนิดนึงก็จะมีโอ้โหห้องฟิตเนสเลย <laughs> นี่ครับผมเราเป็นสตรีมเมอร์เราก็จะต้องออกกำลังกายด้วยนี่ลูก นี่ครับผม
Acting ตั้งแต่เด็ก
โอ้โหสิทธิ์ BIKII X2 เชื้อไม่ทิ้งแถวอย่ายอมแพ้คุณพ่อโอ้โห
เฮ้ย
มันไม่ธรรมดาจริงๆครับเพราะลูกคู่นี้นะครับเพื่อนๆ
อันนี้ไม่ได้เพิ่งเอามาตั้งนะมันอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆเป็นคนรักสุขภาพดูจากหุ่นดิ
โอ้โห สุดยอดจริงๆด้วยนะครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆนะครับแนนจะต้องภูมิใจ เข้ามาเสร็จปั๊บนะครับเพื่อนๆก็จะมีโซฟานะอันนี้ก็เป็นโซฟานะครับผมที่แบบเอาไว้ทำอะไรพี่
เอาจริงๆนะประมาณ3
นั่ง
ปีแล้วนอนตรงนี้ตลอดเลย
ตอนกลางคืนเหรอ
เพราะว่าแนนนอนอย่างนี้กับลูกไง
อ๋อ
ทำงานด้วยความบากบั่น
ใช่แล้ว
โอ
ไม่เคยน้อนไม่เคยมีที่นอนนอนเลย
แล้ว
นอน
โห
บ่นว่าปวดหลัง
โซฟาตลอด
ปวดหลังทุกวันเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ทุกคนอันนี้มันคือความสำเร็จเลยนะอยากจะให้เห็นเลยอยากให้เห็น EP หน้าเลยว่าทุกคนหลายๆคนที่บอกว่าบ่นลำบากนักลำบากหนาพี่บิ๊กสบายนักสบายหนาดูนี่เลยนี่คือความเป็นจริงนะครับที่แบบว่าเรานอนกันพี่บิ๊กนอนตรงนี้จริงๆเลยของจริงเลยใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เนี่ยหมอนแบบนี้เลยเป๊ะๆเลยมุมนี้เลย
ใช่ไหม
3 ปี 4 ปีแล้วอยู่ตรงเนี้ย
ก็คือพี่บิ๊กเขาใช้ชีวิตในสตูดิโอเนี้ยตลอดเลยนะครับจากฝ้าเดี๋ยวทุกคน
ใช่
ไม่เรียกว่าจากฝ้าจากไฟนะครับผมก็จะเป็นโซนที่พี่บิ๊กนอนขนาดคุณแม่กับคุณลูกนะครับก็จะนอนข้างๆเป็นเตียง
ใช่
ใช่ตรงนี้
นอนอยู่ตรงนี้เลยอ๋อ
เวลาทำคลิปมาตื่นตลอดเลย
เสียงดังอ๋ออันนี้จะเป็นทีวีดูโซฟาไปนอนไปแล้วก็ดูโซฟาไปด้วย relax ภาพ่มาตรงนี้ปั๊บอันนี้โซนที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับเพื่อนๆนะก็คือ
ใช เอาแล้วก็บอกว่าด้วยนี่ก็ใส่เอ๊ะโธ่
นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้เลยนะโอเคนี่คือ
อูนั่งอูนั่ง
จุดที่พี่บิ๊กนะครับผมทำ
อูแอค
YouTube เลยแล้วก็สตรีมเมอร์มาแต่ไหนแต่ไรนะครับผมนะ อย่างเครื่องนี้นี่ประกอบเองใช่ไหมพี่บิ๊ก
ใช่
ถ้าประกอบเองนี่มันจะถูกกว่าหรือเปล่า
ถูกใจ
อ๋อถูกใจกว่าราคาเลยบอกไปเลยราคาจริงไหมเนี่ย
150,000 ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ150,000แล้วทุกคนคอมพิวเตอร์ของพี่บิ๊ก150,000โคตร god เดี๋ยวจะไปคอมพี่บิ๊กโหดมากนะครับวันนี้ใช้2จอนะครับพี่บิ๊กนะฮะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเวลากลางคืนก็จะเล่นเกมจอหนึ่งอีกจอก็จะดู
แล้วก็ไมค์ xman.com นะครับผมนะเพื่อเพิ่มพลังนะครับผม
xman.com GTA
<laughs> อันนี้คือไมค์นี้พี่บิ๊กใช้มานานหรือยัง
ใช้มาตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่ stream เลย
ราคาเท่าไหร่อันนี้
600 บาท
แม่งโคตรถูกเลยคือผมจะบอกว่าใครที่แบบต้องการไมค์ที่แบบดีๆลองฟังเสียงในช่องพี่บิ๊กนะครับเพื่อนๆนะก็จะเห็นว่าไมค์พี่บิ๊กคือดีมากแล้วราคาแค่600เองยี่ห้อโอ้เราจะ
ใช่
tie-in ให้เขาทำไมไม่ tie-in หรอกครับเพื่อนๆ
เออใช่แล้วอ่ะ
แล้วก็จะมี พวกของสะสมในสมัยวัยรุ่นเนาะตอนนี้ก็ไม่วัยรุ่นแล้วนะครับเพื่อน
เนี่ย ไม่รุ่นแล้ว
ก็จะมีพวกกางเกงยีนรองเท้านะครับแล้วทามิยาล่ะพี่
ทามิยาอยู่ในกล่องเมื่อกี้เนี่ยเอามาให้ดูเพิ่งกลับมาจากร้านทามิยานะ
อันนี้คือพี่บิ๊กเขาก็กำลังมีคอลเลกชันนะครับผมสะสมพวกของเล่นหุ่นยนต์โมเดลเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าบ้านใหม่เนี่ยมันมีที่จัดเก็บตู้โมเดลเยอะมากนะอันนี้ฮะผมไม่โคตรจริงจังเลยเย็ดแม่
จริงจังมากเพิ่งไปซื้อมาวันนี้
จริงจังจริงจังจังวะพี่
เปิดได้เลย
จริงเหรอ เย็ดเค ไอ้นี่แมกนัม
แมกนัม
แมกนัมพระเอก อ้าวแล้วไม่มีโซน
โซนิกเดี๋ยวมาสั่งแล้ว
นิกเหรอ โอเคโซนิกแมกนัมนะครับเพื่อนๆนะมีกันชนมีอันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่ของตกแต่งโอ้โห
โรเลอร์
เป็นของเล่นในตำนานนะครับเพื่อนๆนะของบรรทัดวิทยุที่มาในยุคแรกๆแล้วต้องประกอบเอ่งคือตำนานมากนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวพี่บิ๊กก็คงทำ
ใช
vlog ลงแหละผมว่า นะฮะ
เดี๋ยวจะไปแข่งไปไหนต่อ
เราก็เห็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะนี่คือสตูดิโอปกติก็ชิวๆแค่นี้เลยเดี๋ยวขอเข้าไปตรงนี้ได้ไหมพี่
ใช่ ได้ข้างในนี้ก็ได้
เราเข้าไปอีกนะครับพอเราเข้ามาปั๊บ
ห้อง stream เก่า
อ๋อของแนนปะอันนี้
ใช่แต่ก่อนเป็นของพี่กับของแนนแต่ก่อนคอมจะอยู่ในนี้2เครื่องตอนนี้ไฟใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้คือ green screen แบบไม่ใช่แผ่นใช่ไหมพี่
ใช่มันดีกว่ามากๆเปลี่ยนเป็นห้องแต่งตัวไปแล้ว
อ๋อทาสีเอาเองเลยครับ ห้องแต่งตัวอ๋อเก็บอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับผมคือผมรู้จักกับพี่บิ๊กมาน่าจะ10
สมบัติก็จะเยอะหน่อย
ปีแล้วพี่บิ๊กอยู่นี่มาแต่ก่อนเนี่ยที่นี่นะครับเป็นร้านเกม
ใช่สังเกตจากปลั๊กได้เนี่ยปลั๊กรัวๆปลั๊กรัวๆเลยเอาไว้ต่อเครื่องเกม
แต่ก่อนพี่บิ๊กเนี่ยจะอยู่ในห้อง stream ที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับแล้วก็จะเป็นโต๊ะคอมปึ้ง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 เลยนะครับหลังจากที่ทำสตรีมเมอร์แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วก็ล่าสุดนี้ก็เป็น
ใช่
YouTube โนหนึ่งขอนแก่นแล้วนะ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
เกินไป ยูทูบเบอร์โนหนึ่งสายเกมขอนแก่นนะครับมีใครอยากจะงัดไหมครับผม
มาเลยดีกว่า
อันเนี้ยศิษย์พี่โอ X2 นะครับเพื่อนๆนะ สอนผมก็แบบเฮ้ยยิง Free Fire อะครับเพื่อนๆยิงหัวครับเป็นคนพาผมเล่น Free Fire นะครับเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเราจะรอพี่แก๊สมานะครับเดี๋ยวพี่แก๊สจะมาท้าพี่บิ๊ก1-1ถึงบ้านมั้งนะฮะก็ไปดู
เฮ้ยมาเลย
<laughs> มันอยากเจ็บแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินเนื้อย่างกันนะครับเพื่อนๆนะไปเดี๋ยวเราไปที่ร้านเนื้อย่างกันดีกว่าครับเพื่อนๆผมลืมบอกไปว่าปกติแล้วเนี่ยบ้านแนนอ่ะแนนเอาพี่เลี้ยงเด็กไหมอ่ะแนนต้องการไหมอ่ะฟองนี่เก่งมากเลยนะเดี๋ยวฟองโชว์ให้ดู
พี่เลี้ยงเด็ก จริงเหรอไหน
น้ำตาลนี่ไม่ไหวเลยน้องฟองเล่นหน่อยลูก น้องฟองจัดการเยีย
อ๋อนี่ถ่ายบรรยากาศเหรอพี่
เย
หัวเราะอร่อยมาก
เห็นไหมน้องฟองเลี้ยงเด็กเก่งนะครับทุกคนนะเห็นไหมเดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิปใช่ไหมลงช่อง Get X2 Biggie X2 ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปกินเนื้อย่างกันชิวๆที่นิวยอร์ก
ก็จะ 1-1กับพี่บิ๊กก่อนนะครับน้องๆก็เดี๋ยวรอดูได้นะครับว่าพี่อะตบพี่บิ๊กแบบกี่ศูนย์นะครับน้องๆ
นั่นแหละนะครับก็ไปดูแล้วกันนะครับผมนะมึงโดนตบอยู่แล้วแหละทำเป็นปากเดียวปากดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านเขาเรียกว่าเป็นร้านเนื้อย่างใกล้ๆบ้านพี่บิ๊กอะร้านที่เราอะมากินกันบ่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนิดนึงนะครับผม น้องฟวงรักกันมันหนาวอยู่เหรอทำอะไรกันอยู่เพื่อนๆ
อ่ะ โยโย่อ่ะ
เสียขิง
ทุกอย่าง
ของฉันในตอนนี้
ของฉัน ลมหายใจที่มีฉันก็
ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอ
ไปหมดแล้ว
ว้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยอ่ะรู้ไหมว่าขนาดกินเนื้อย่างพวกเรายังปาร์ตี้ขนาดนี้
มา เท่ากัน เท่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดูดิดูดิสู้เหรอ
โอ้โหเสือมันไม่ทิ้งลายว่ะเอาไงดีวะ
เดี๋ยวรอติดตาม
รอดูในอนาคตได้เลยนะครับบอกเลยว่าตัวจี๊ด
เออ
ตัวจี้เหรอ
กอดอกลูกกอดอก กอดอกกอดอก
น่ารักลูกโอ้ยน่ารัก
เฮ้ย ต้นตาลพูดดีไปกี่X2หน่อยแล้ว
X2
เต้ยสวัสดีค่ะตอป้า
เฮ้ย ของจริง
ของแท้ว่ะ
ของจริงเปล่า
เดี๋ยวคือบอกทุกคนก่อนว่าพวกเราพยายามกันอย่างมากที่จะให้ต้นตาลพูดแบบนี้ฮะแต่จนแล้วจนรอดคือหลายคลิปก็ไม่สามารถทำได้เว้ยทุกคนเว้ย
ไม่เว้ยไม่เว้ยมันต้องอยู่หน้ากล้องครับเพื่อนๆมันจะมีสายเลือดเว้ย
ที่ไม่
อยู่ในสายเลือด
นะ
ลุกเลยทุกคนนะตอนนี้ก็เราอยู่กันที่นิวยอร์กนะครับน้องๆฮะก็แบบสไตล์อเมริกากินเนื้อย่างกันที่นิวยอร์กนะครับทุกคนครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสบายๆของแก๊ง
อยู่ละ
X2 ในครอบครัว X2 ของเรานะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ขออนุญาตประกาศเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีการเปิด test clan X2 แล้วก็มีการเปิดรับครอบครัวสมาชิก X2 ใหม่นะฮะให้น้องเนี่ยฝึกฝีมือกันไว้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาเป็นครอบครัวกันแบบนี้นะครับ
พามากินเนื้อย่าง
ใครอยู่ในแก๊ง X2 เดี๋ยวเราพามาเลี้ยงเนื้อย่างด้วย
ใครอยู่ขอนแก่นจะพิจารณาเป็นพิเศษ
เฮ้ยอ่ะวันนี้ก็อย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับช่องอูจุน X2 พิกกี้ X2 แก X2 นะครับแล้วก็รวมถึงน้องตู่ X2 ด้วยกันนะครับผมฮะก็วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากๆไป
ไปครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมลาไปด้วยบรรยากาศกินเนื้อย่างนี่เลยนะฮะชิวๆครับผมอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะครับผม แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
รักและห่วงใย
เช็ดแคนไหมลูก น้องฟัง X2 ยิงหัวเยย เก่งจังเยยลูก เน่ ไปฝึกเห่าก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าพาไป test clan ค่ะสวัสดีค่ะ